คนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบ คนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะสามดาบ โอ้โห ไม่เปิดใจเลย <laughs> ยังเสียใจในเรื่องของความหลังความรักครั้งเก่าอยู่ แล้วก็ยังไม่คิดที่จะเปิดใจด้วยซ้ำขอดูแนวโน้ม ไม่สิ ปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ของความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณมัดมือตัวเองไว้อย่างเงี้ย คุณไม่ปล่อย หรือเมื่อคุณไม่เปิดรับ ความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาเลย บางคนอาจจะเพิ่งเสียใจผิดหวังเรื่องความรักมาหมาดๆนี้เลยนะคะ ดูสิ มันมีถ้วยอยู่2ใบที่สวยงามอยู่นะคะ แต่ตัวคุณกลับมองถ้วยที่แตกไปแล้ว ความรักครั้งเก่าของคุณนำปัญหานำปมมาถึงจิตใจคุณ ก็ทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่อายุน้อยกว่าถึง 1-2 คนนะคะ เข้ามาค่ะขายขนมจีบกับคุณอย่างสม่ำเสมอ แต่ตัวคุณเองก็ ไม่เอายังไม่สนใจเนาะ สถานการณ์ของคุณมีอะไรเพิ่มเติมอีก เวลาคุณรักใครคุณรักจริงๆ มังกรน่ะธาตุดินถ้ารักรักจริงจริงๆ รักแล้วรักเลยนะคะ นอกเสียจากว่าคนนั้นจะสุดจริงๆ คุณถึงจะไปได้ ห่างได้นะคะ คุณรักคนคนนั้นจริงๆค่ะ ซึ่งคนนั้นเป็นใครอ่ะ เป็นคนรักเก่าของคุณนั่นเอง คุณรักเขานะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขายังมาป้วนเปี้ยนวนเวียนกับคุณหรือไม่ มาค่ะ 6ถ้วยยังมาอยู่ แต่ไพ่ใบนี้อัศวินถือไม้เท้าหมายถึงว่ามาแบบชั่วครั้งชั่วคราว เพราะมันเป็นพลังงานของธาตุไฟ มาแป๊บๆให้เราดีใจแล้วก็หายไปนะคะ คุณก็พยายามอดทนนะ พยายามอยู่นิ่งๆของคุณอดทน อยู่ในที่ของคุณนะคะ พยายามไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้น แต่ถามถึงว่าคุณตัดเขาได้หรือยัง ก็ยังในใจยังไม่ตัดเขาได้หรอกขึ้นมาอย่างเงี้ย ยังรักเขาอยู่ นะคะ โอเค อ่ะ ดูหน่อย ถามให้ใบหนึ่งว่าคนรักเก่าของคุณคิดยังไงเขาถึงกลับมาหาคุณอะ เขายังไม่ลืมคุณนะคะ เขายังไม่ลืมคุณ เขายังไม่ลืมคุณแล้วเขายังตัดคุณไม่ได้จริงๆหรอกค่ะ นะคะ เขายังไม่ลืมคุณ เขายังตัดคุณไม่ได้ เขาแอบลึกๆยังแอบลึกๆ แล้วก็มีความหวังแอบลึกๆอยู่ในใจว่า ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาพร้อมอะทั้งกายทั้งใจ เขาก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่พร้อม แนวโน้มความสัมพันธ์ของ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดจะเป็นอย่างไรคะ มันเป็นมหากาพย์แห่งเดือนแห่งการ move on เลยนะเนี่ย คุณเดินหนีจากทุกความสัมพันธ์เลยอะ ถึงแม้ว่ามีความสัมพันธ์ดีๆอยู่คุณก็เดินหนีนะคะ มีใครเข้ามาทำดีกับคุณเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมีคนเข้ามาทำดีกับคุณมีคนเข้ามานะมีคนพยายามเข้ามาคุยกับคุณแบบที่คุณไม่ตั้งตัวเลยแบบ คนนี้จะมาชอบเราเหรอก็มาชอบเนี่ยมีคนเข้ามาชอบมาพูดคุยกับคุณแต่คุณยังไงอะเห็นไหม มีการยื่นถ้วยมาให้ยื่นโอกาสมาให้คุณแต่คุณไม่รับค่ะคุณไม่เอาคุณพักใจ ไว้ก่อนแล้วจะเป็นยังไงกับเรื่องของคนรักเก่าด้วยขอดูหน่อยบางท่านอาจจะได้คุยกับชาวราศีมังกรราศีตุลลัคนาตุล นะคะ อ้าวโอเค อ้าว ในขณะเดียวกันที่คุณกำลังแบกรับปัญหาความสัมพันธ์ อยู่หมายถึงว่านิ่งๆอยู่จะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาหาคุณประมาณมาทำให้คุณรู้สึกดีอะค่ะไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนอะแล้วแต่พื้นดวงชะตานะ คนคนนี้นะคะบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรราศีตุล ทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณใจฟูขึ้นมานะคะแต่ว่าคุณจะเริ่มคุยกับเขาแบบใช้หลักการและเหตุผลไม่ได้คุยแบบประมาทหรือว่าไม่ได้คุยแบบให้ใจ emotional อย่างเดียวนะคะขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีคนอื่นเข้ามาหลายเพศด้วยนะคะที่เข้ามา คุยกับคุณ คุณก็เริ่มคุยกับคนที่คุณถูกใจคนนี้ละแล้วก็ คุยกับคนอื่นไปด้วยแต่คุณให้ความสำคัญกับคนนี้มากกว่าทีนี้ดูว่าคนรักเก่าคุณไปไหนถ้างั้น บางท่านคุยกับชาวราศีมีนบางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม โอเคค่ะ โอเคเข้าใจแล้วคนรักเก่าของคุณก็จะเริ่มเฟดตัวไปหายไปเพราะว่าเขาไปมีคนอื่นนะคะเขาก็จะนิ่งๆเงียบๆไปคุณจะไปเห็นในโซเชียลมีเดียแหละนะคะว่ามีใครแท็กอะไรเข้ามาเข้าไปไหนด้วยกันมากับใครคนนึงนะคะ นะ คุณเริ่มจะทำใจได้ไม่ถึงกับขั้นรุนแรง มากอะต้องเรียกว่าเริ่มทำใจได้เพราะว่ามันมีคนนึงที่คุณเริ่มรู้สึกถูกใจเข้ามาดามใจคุณไง นะคะ คุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับคนรักเก่าของคุณเลยคุณเองอาจจะไปโฟกัสกับคนใหม่ๆและคนที่คุณถูกใจคนใหม่คนนี้อยู่ นะคะโอเค อ่ะก็ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ ขอดูคำแนะนำให้คุณ1ใบ คุณยังจะเป็นอย่างนี้อยู่แหละดูแล้วไพ่แนะนำว่า ก็ลองกวาดสายตามองดูกว้างๆมันยังมีโอกาสที่ดีๆอยู่ในชีวิต นะคะมันยังมีโอกาสดีๆที่อยู่ในชีวิตนะคะอย่างน้อยถ้ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ลุกขึ้นมาทำอะไรให้ตัวเองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะคะโอเคนะอ่ะโอเคนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอเค Knight of Cup ต่างคนต่างอยู่ในบริบทที่เรียกว่าลืม คนจะลืมคนรักเก่า ต้องการ move on จากคนรักเก่า ต้องการหนีจากคนรักเก่าใช่ไหม ตอนที่มาคบกัน ก็ความสัมพันธ์ของพวกคุณ พวกคุณมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเลย คุณอาจจะเป็นลมเขาอาจจะเป็นดิน นะคะ คือเขามีความหนักแน่นนะคะ มีหลักมีการ เราอาจจะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเอง ทำอะไรว่องไว แนวคิดหรือการใช้ชีวิตของเรากับเขาก็เลยอาจจะ contrast กันในบางเรื่อง contrast คือการย้อนแย้งอะนะ ขัดแย้ง แต่ไม่ได้เรียกว่าขัดแย้ง หมอจะใช้คำว่า contrast มันก็เลยดู soft แล้วก็ดูสละสลวย เพราะมันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดที่ว่าขัดแย้งแล้วไปกันไม่ได้ ไม่งั้นจะไม่ได้มาคุยกันถูกไหม นะคะ อ่ะ บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ความสัมพันธ์ของพวกคุณไปในทางที่แบบพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ พูดคุยอย่างตรงไปตรงมา แต่ต่างฝ่ายต่างเป็นคนชอบโหมงานหนัก ชอบทำงานหนักทั้งคู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะไปถึงจุดไหนบ้าง คุยกันอย่างไรบ้าง พวกคุณทั้งสองคนมีเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นเลย ก็คือว่าคนรักเก่ากลับมาหาคุณทั้งคู่ กลับมาหาเขาแล้วกลับมาหาคุณ หรือทุกอย่างเป็นการอ่านแบบสลับกันก็ได้ หรือว่า คนรักเก่าเขากลับมาหาเขาฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ แต่การกลับมาของคนรักเก่าของทั้งเขาและของคุณเนี่ย มันไม่ได้กลับมาจริงจังอ่ะ นะคะ มันก็เลยไม่ได้เป็นผลอะไรมากกับความสัมพันธ์ที่ระหว่างที่คุณกับเขามีกันและกันเนี่ยนะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วในระหว่างเหตุการณ์ที่คบกันอยู่อะคนรักเก่าของคุณที่กลับมา คุณตัดสินใจที่จะจบ เพราะว่ามันขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ ตำแหน่งแรกคือตัวคุณก่อน ตำแหน่งที่สองคือตัวเขา แล้วคนรักเก่าของเขาล่ะ เขาเลือกที่จะอะไรไหม คนรักเก่าของเขายังอยู่ ยังอยู่ แต่สุดแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน อยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน แต่ยังอยู่ในชีวิต แต่ของคุณกับคนรักเก่าของคุณ คุณตัดไปเลย ตัดขาด ตัดหายไปเลย นะคะ โอเค อ่ะ ต่อ คนนี้คิดยังไงกับคุณคะ สถานะไม่ชัดเจน โอเค The Sun ในบรรดาทุกคนที่เขาคุย หรือเขาคบที่ผ่านมา หรือแค่คุยกันที่ผ่านมา หรือแค่ตามตอนนี้คุณเป็น number one เขาอยากคุยกับคุณที่สุด นะคะ ตอนนี้เขากำลังไปจัดระเบียบชีวิตของตัวเอง เพื่อให้มีเวลามากมากขึ้นในการที่พูดคุยกับคุณมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไปแบบใช้หลักการและเหตุผล เพราะเขาเองไม่อยากจะเสียใจกับความรักที่ผ่านมาแบบเดิมซ้ำเดิม เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆแบบเดิมอีกแล้ว ไม่อยากให้มันเกิดข้อผิดพลาดแบบเดิมอีกแล้วนะคะ เขาชอบคุณและรู้สึกดีกับคุณมากๆ ทีนี้มาดูว่าแล้วตัวคุณล่ะ คิดยังไงกับเขา โอเค คุณระแวงเรื่องความสัมพันธ์ คุณระแวง คือคุณเหมือนสองจิตสองใจว่า เหมือนกับว่าคุณเผื่อใจ ต้องใช้คำนี้ คุณเผื่อใจ เนี่ย คือถ้ามีทางไปที่ดีกว่า ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ คุณก็ไปเลย นะคะ คุณกลัวที่จะความสัมพันธ์นี้จะเป็นเจ็ดดาบ คือมีการแอบทำอะไรลับหลัง ต่างคนต่างมีปมเรื่องความรักมาน่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้ดู message หนึ่งข้อที่เขาอยากบอกคุณ ไม่ โอเค เขาอยากบอกคุณว่า เขายอมรับกับการที่เขาอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาด นะคะ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่า เหมือนเขาเป็นคนแอบซาดิสเลยเหมือนกับประมาณว่า แต่เขาอยากบอกคุณว่า เขาซาดิสเรื่องแบบอุปสรรคอะเขามองว่าอุปสรรคเนี้ย แต่เขาเชื่อว่าอุปสรรคเนี้ยจะทำให้ถ้าเราผ่านกันไปได้ เราจะสามารถเติบโตและสวยงามในเส้นทางเดินของความรักของเราได้ บางคนมันมีแนวคิดไม่เหมือนกันในเรื่องความรักไง นะคะ แต่เขาอยากไปต่อกับคุณนั่นแหละนะคะ คุณอยากบอกอะไรเขาไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นก็โอเค อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่คุณเป็นไพ่หนึ่งเหรียญอะไพ่ของธาตุดิน แต่ฉันไปกับคุณได้นะ แต่ปลายทางมันต้องมีความมั่นคง มันต้องเป็นรูปธรรมนามธรรม มันต้องเป็นของจริงความรักครั้งนี้ ถ้าไม่ใช่ของจริง ฉันก็ตามความเป็นจริงก็ say goodbye นะคะ <laughs> โอเคนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คนมีคู่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คนมีคู่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ Energy ของคุณเป็นไพ่ Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ Energy ของคุณเป็น Strength คือ อาจจะมีคนนึงพยายามควบคุมอีกคนนึง หรืออีกคนนึงดื้อก็ได้ช่วงนี้ นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ความหมายคือ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงธรรมดา เป็นมนุษย์ธรรมดาเลยนะในตำนานอะแล้วเขาก็ เหมือนกับเขามีความสามารถในการปราบราชสีห์นี้ให้อยู่หมัดนะคะ พอตอนหลังเขาเลยได้บรรดาศักดิ์ให้เป็นเทพนะจากสุดอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความสามารถของเขาเองนะคะ ตามตำนานของไพ่ เอาตำนานของไพ่มา adapt ในการทำนายก็ได้ และ energy และ sense ที่คุณได้รับมาตอนนั้น การเป็นนักพยากรณ์ไพ่ทาโร่อันนี้แทรกเยอะไปหน่อยไหมพูดนิดนึงแล้วเนาะ การเป็นนักพยากรณ์ไพ่ทาโร่เนี่ย มันมีหลายมิตินะ มันมีหลายมิติ อ่ะ Multiverse Doctor Strange กันไปละ มันมีหลายมิติ อยู่ที่ตอนนั้นบริบทตอนนั้นที่คุณจับอะไรยังไงประโยคไหนออกมาแล้วอธิบายออกมา นะคะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ทีนี้ดูสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ The Magician บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะโอเคคนรักคุณกับคุณตอนนี้อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แต่มีแนวคิดทุกอย่าง ในชีวิตอาจจะมีรูปแบบเดียวกันคล้ายกัน นะคะแต่เรื่องที่ขัดแย้งกันหรอเรื่องที่ขัดแย้งกันคือเรื่องของบุคคลหลายคนที่เข้ามาเนี่ย 2-3 คนเนี่ยที่เข้ามาอายุน้อยกว่าบ้าง 2-3 คนอายุเท่ากันบ้างเป็นอุปสรรคทำให้เกิดเรื่องราวหึงหวงหวงกันเกิดขึ้น นะคะ แล้วเกิดปัญหาอะไรอีกไหม The Sun ทะเลาะกันเรื่องการทำงานด้วยเนี่ย เงินก็ทะเลาะกัน นะคะ ทะเลาะกันเรื่องบุคคลอื่นเต็มไปหมดเลยอะ เรื่องราวของคนอะ ทะเลาะกันบางคนมีลูกแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องลูกอีกปัญหาจับฉายไปหมดเลยค่ะปัญหาเต็มไปหมดเลย นะคะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องบริวารลูกน้อง นะคะ เรื่องเพื่อนของเขาเรื่องเพื่อนของคุณนะคะ อ่ะโอเค คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากเลยเขารักคุณจริงๆ อย่างที่เขาพูดไปเขารักคุณ เขารักคุณแต่เขาต้องการอะไรอ่ะ เขาอยากให้ครอบครัวมีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะไพ่10เหรียญมั่นคงและมีความเป็นปึกแผ่นมากกว่านี้ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ เขาเหนื่อยกับตรงนี้เขาอยากพักแล้วก็ที่เขาพยายามทำทุกวันนี้อาจจะจี้ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเขาอยากทำให้มันเกิดความมั่นคงเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้ นะคะ คุณคิดยังไงกับคนรักของคุณThe Lover คุณก็รักเขานะ คุณก็รักเขาใช่เหมือนคุณถามตอบกันอะ เขาที่เขาทำทุกวันนี้แบบกดดันหรืออะไรต่างๆเขาอยากให้ความมั่นคงเกิดขึ้นในครอบครัวหรือว่าเขาต้องการสร้างอนาคตเพื่อไปกับคุณอะเพื่อแบบอยากยกระดับขึ้นอีกขั้นนึงบางคนเป็นแฟนกันเขาก็อยากแต่งงานอะไรนะคะแต่ไพ่บอกว่าคุณก็ตอบเขาไปว่ากำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยกำลังทำอยู่ไงนะคะกำลังทำอยู่ไง นะคะ แต่ในใจคุณก็มีความคิดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยว่า ไพ่ The Lover มันเติม S ด้วยมันเป็นเหมือนตัวเลือก คุณก็รู้สึกว่าถ้ามันเกินที่จะ รับไหวจริงๆไพ่ The Tower เกิดเหตุการณ์กระทันหันเกินที่จะรับไหวจริง คุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องเจรจาและพูดคุยกันว่ามันมีทางเลือกอื่นไหม ที่ดีกว่านี้ นะคะ หรือมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหม มันเป็นโมเมนต์ที่ท้อนะ คุณอาจจะมีบริบทที่ท้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เลยจ้ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ โอเค อ่ะ ยังไปได้ ยังคุยกันได้ นะคะ ต่างคนต่างมีภาระที่ต้องแบกเลยทำให้ต้องยุ่ง แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีก แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่คุยกันเลย เป็นสัปดาห์แห่งการที่คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจกัน แล้วก็ไม่คุย เป็นสัปดาห์แห่งการไม่คุยอ่ะ คนไม่คุยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ยสถานการณ์เนี่ยแฮงแมนนะคะ ไม่คุยไม่สนใจไม่ใส่ใจแต่ไม่เลิกกันนะ ไม่ในใจก็ยังจะไปกันต่ออยู่แล้วนะคะ ไม่เลิกไม่ห่างกันแต่ว่าไม่คุย ไม่คุย อ่ะดูต่อ แมสเซจอะไรที่คนรักของคุณอยากบอกกับคุณ เหมือนเขาจะเป็นเขาบอกฉันจะบ้าตายแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ฟีลลิ่งแบบประชดอะสบถอะ แล้วคุณอยากบอกอะไรเขา คุณนิ่งมาก แต่คุณทำการกระทำให้เขาเห็นว่าฉันก็ไม่เคยไปไหน แต่คุณจะนิ่ง ต่างคนต่างอิกนอใส่กันนะเนาะ ไม่เอาสิคะ ไม่เล่นสงครามอะไรกันเนี่ย อย่าไปเล่นสงครามใส่กันเจ อ้าว คะ ดูคำแนะนำให้กับคุณหน่อย ถ้าอยากแนะนำอะไร โอเค มีอะไรปรับความเข้าใจนะคะ มีอะไรปรับความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ ดีกว่าไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันจะสามารถไปต่อได้คือการพูดคุยกัน ไม่ใช่ไม่คุย เราต้องคุย คุยได้มาก คุยได้น้อย ยังไงก็ต้องคุย นะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ต้องคุยนะ โอเค อ่ะ ก็ ถ้าจะบอกหมอว่า ก็เขาไม่คุย มันต้องมีจังหวะ 1 เดือนมี 30 ถึง 31 วัน คมมี 31 วัน ยนมี 30 วัน อ่ะ เดือนพฤศจิกายนมี 30 วัน โอเค ใน 30 วันมันต้องมีจังหวะได้คุยนะจ๊ะที่รัก นะคะ คุยเถอะ อ่ะ ขอร้องละ <laughs> คืออะไรก่อน เอาสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ อ่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ว้าว มีเกณฑ์ที่งานที่คุณทำมา ที่คุณใช้ งานที่คุณมีพรสวรรค์ ในตัวคุณอะ อยู่ๆมันจะมีผลส่งผลดีเกิดขึ้นแบบกระทันหัน บางคนอาจจะมีชื่อเสียงดังเปรี้ยงป้าง หรือว่าบางคนอาจจะแบบดังในองค์กรของคุณ หรือคุณทำผลงานอะไรบางอย่างออกมาด้วยพรสวรรค์ของคุณที่คุณมี แล้วอยู่ๆก็เกิดดังขึ้นมา แล้วก็เป็นที่รู้จักของหลายๆคน หรือว่าผลงานชิ้นนั้นของคุณอาจจะขายได้ เช่นคุณเป็นจิตรกร คุณจะขายภาพได้นะคะ ได้ในราคาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้โชคลาภจากการงาน จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นแหละ จากผลงานของคุณเอง นะคะ ผลงานของคุณเลยนะคะ นี่ไงสังคมเห็นไหม สามถ้วยหมายถึงสังคมเหมือนกันนะ สังคมก็จะให้การยอมรับกับคุณมากขึ้นเนี่ย คุณมีโอกาสสร้างผลงานที่โดดเด่นผลงานใหม่ขึ้นมา มาจากพรสวรรค์ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นเรื่องของพรสวรรค์เหมือนกันนะ แล้วพรสวรรค์ของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะหางานได้นะคะ ใครที่รอเงิน หรือรอโปรเจกต์อะไรอยู่มีเกณฑ์ที่จะหาได้ อย่างที่บอกว่าการงานของคุณในเดือนนี้ผลของความสำเร็จมาจากความพยายามของคุณเลยค่ะ นี่คือคำนิยามของคุณนะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยในทุกๆงานนะคะ อ่ะ โอเค การงานแล้วการเงินจ้ะ การเงินชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เห็นไหม The Star เป็นเรื่องของชื่อเสียงเหมือนกันนะ จะบอกเลย จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมาจากชื่อเสียงของคุณ นะคะ Wheel of Fortune ชะตาชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว นะคะ เรื่องการเงินของคุณใครที่เป็นหนี้สินอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้ แล้วแต่พื้นดวงชะตาของคุณอีกนะ บางคนถ้าพื้นดวงชะตาดีอยู่แล้วก็อาจจะปลดหนี้ได้ก้อนใหญ่นะคะ หรือบางคนอาจจะแต่เงินส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากถูกหวยนะคะ มาจากน้ำพักน้ำแรงจากการกระทำของเราล้วนๆเลยนะคะ เนี่ยพอเป็นไพ่บุคคลขึ้นมาอย่างเงี้ย มาจากผลของการกระทำของตัวเองล้วนๆจากที่ตัวเองทำทั้งนั้นนะคะ คุณอาจจะมีฝีมือ แต่ไพ่สองใบนี้อ่านได้คือว่ามันเป็นความสามารถจากตัวคุณ โดยที่คุณอาจจะใช้หลักการของธาตุไฟหรือนิสัยใจคอของราชาถือเหรียญและราชาถือไม้เท้าก็คือเป็นคนระเบียบรอบคอบนะคะ ทำอะไรแบบมีเหตุมีผล อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้หมายถึงอาจจะมาจากความมีไหวพริบปฏิภาณเป็นพลังงานธาตุไฟ มีความกระฉับกระเฉง มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คุณมีไอเดียที่จะสร้างผลงานขึ้นมา และคุณมีความโดดเด่น แล้วสุดท้ายคุณจะประสบสำเร็จในเรื่องของการเงิน มีการปลดหนี้ได้ นะคะ ชีวิตโชคชะตาเข้าข้างคุณแล้ว นะคะ ในเรื่องของ การเงิน อีกเรื่องหนึ่งของสามไม้เท้าเนี่ย จริงๆสามไม้เท้าใบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อันนี้เป็นเกร็ดของการพยากรณ์ที่แป้งเคยเห็นนะลูกหนี้เหมือนกันนะ ลูกหนี้ใครที่แบบจึ๊กจึ๊กจักจักเดี๋ยวคืนเดี๋ยวไม่คืนมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ชำระหนี้คืน อาจจะบางส่วน <laughs> บางส่วนเพราะว่าเขายังจับไว้อยู่ ใช้ไป1เหลือ2ใช้ไป2เหลือ1แล้วแต่ดวงพื้นชะตาของคุณเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> โอเคนะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ